มีคนว่านะโบ คลิปอะไรคลิปป้าปุ๊กป้าปุ๊ก
ทำไมสไปเดอร์แมนทำไม
เขา
อัญญาล้างมือ
พ่อพ่อเห็นดราม่าคลิปป้าปุ๊กยังครับ มันคืออะไรบีบเหรอ
หืม
อ่า
แล้วเดี๋ยวก็น้อง
เราจบไลฟ์กันแค่นี้ดีกว่าวันนี้
แล้วเดี๋ยวน้องเขาก็ทำตาม
เหนื่อยใจ
มามา
หืม
เขาหล่อนะ
คุณทำอะไร
เออดราม่าอะไรอีกใครดราม่าฉัน
มีอะไรอีกเหรอ คุณดินช้ากระดี <coughs> ผมต้องอ่านผิดแน่ๆเลยอ่ะขอโทษ
มาพี่
อ่ะพ่อไปก่อนแล้วกันนะทุกคน
เริ่มบรรยากาศเริ่มไม่ดี
บรรยากาศเริ่มไม่ดีแล้ว
โนโน
เลยนะครับ ขอบคุณนะครับส่งดาวมาให้เราหนึ่งพันดวง
พี่พีน้องน้องพีไปเอาเล่มอื่นมาแล้วนะบอกอ่านให้ฟังปะ
มา
แต่ไม่แต่ว่าหนูไม่ว่าพี่พีเป็นเปรตสิลูกพี่พีไม่ได้เป็นเปรตลูก
เอา
ไอ้ก็ไปเอาไปดราม่า
อ่ะอยากให้พี่ทีเป็นเป็ดเพราะปุ๊กไปอยู่บ้านปะพี่ทีพี่ทีไปอยู่กับ
น้องพี่อยากได้อะไรมันนี่มาอยากได้อะไร
กับพ่อ
โนโนโนไม่เอาลูก
อยู่ไปก็มีแต่จะดราม่า
ไม่เอา
คุยกับพ่อไปคุยกับพ่อ
อะไรไม่เป็นไรทำไมเป็นไร
ไม่เอา
ก็ปุ๊ก
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาเราก็คิดดิ้งกันบ้างสิ
หนูไม่เอาหรอกสิ เอาแต่นี้นะ
เอาเราสลับกันได้ไหม ของแต่งเข้าบ้านไหมพี่พีเข้าบ้านเข้าบ้าน
มาเขาเขานั่นไง
เราเรา เรารักกันได้ไหมพี่น้อง
โอ้ปองแปงปองแปง
อันนี้ไม่
แต่ความ ไม่เป็นไรมานี่
อ่ะพ่อไปก่อนนะเดี๋ยวพ่อไปจัดการก่อน บ๊ายบายทุกคน ไม่เอาสิลูกเห็นไหมน้องเลียนแบบแล้ว
แบบเลยอ่ะ
คน
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ไม่แล้ว
อ๋ออ๋ออ๋อวันนี้เรามีคลิปใหม่นะครับลงในบีม
ไม่เอาไม่เอา
อ่าอ่าซุปเปอร์ฮีโร่ก็ได้ซุปเปอร์ฮีโร่ออย Channel นะครับเป็นคลิปไปทำบุญเราถวายเงินแล้วก็มีแบบ มี <coughs> เอ้า เฮ้ย มีพี่เกรซนะครับไม่ใช่เกรซกันก้าวนะครับ
อาเกรสอาเกรส
อาเกรซ
พี่ได้สอนมัมมัมพี่ป้อนน้องร้องพี่พัด
ไอนะครับอาเกรซ
อาเกรสวรินทร์
<coughs> อาเกรซวลินทร์ครับผมมากับอะไรนะคะ
นี่ไอวาชี้
อ๋อเขามามา
ปองแปงภูมิใจ
ว่าไงลูก
เออ
หืม
มานี่มานี่มานั่งกับพี่เสนุ
เออ
สไปเดอร์แมน
ไหนพ่อพ่อคะ
พี่ไม่ไป ไม่ได้ว่าเด็กแม่งเยอะ
อืมโอ้ยอย่าไรว่าไหนพ่อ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 อยู่ไหน คนไหนพ่อพ่อ คนไหนไหนชี้หน่อยอย่ารัด เดี๋ยวขาดลูกเดี๋ยวมันขาด
พรุ่งนี้ทั้งวันเลย
เฮ้ยฮะ แอบดูพ่อเหรอ ไอ้มาไหนพ่อพ่อคะ
ไม่อั้นด้วย
Daddy thank you Elisa
หนูไม่นั่งตรงนั้นลูก
พรุ่งนี้วันเกิดพ่อแหละ
นี่ใช่ไหมตัวปัญหานี่ใช่ไหมใช่หรือเปล่า แยกกันไป ด้วย อยู่ไหนคะอัญญาตุ๊กตาหมี
Elisa you're welcome Dad
ของพี่ไปเก็บแล้วนะ
ทุกคนรู้หรือเปล่า
โอ้โหรีบบอกเลยนะ
มันจะได้บอกเผื่อ
ต้องอ่านด้วยกันสิ
นะ มีเค้กมีอะไรป่ะ มีเซอร์ไพรส์อะไรไหม
น้องพูดตามแล้วเนี่ย
เอายังไงเอายังไงเอายังไง
น้อง เราแต่เรายังไม่แน่ใจว่าเราจะไลฟ์หรือหรือไม่ไลฟ์ เราจะไลฟ์กันไหมเลียนแบบแล้วเนี่ย
อ่านดูด้วยกันนะ
โ
อ่านนี้จบแล้วค่อยไปอ่านของแฝงดีกว่า
ไม่ได้ลูกเห็นไหมน้องเลียนแบบแล้วเนี่ย
ขอ
ได้ให้พี่ใส่ลุง
bye bye ใคร
ฟังกันสองคนได้ไหม
bye bye ใครคะ
มีเซอร์ไพรส์เขาคงไม่บอกมั้งอ่ะ
ครับ
อ่านคนเดียวไม่สนุกหรอกอ่านคนเดียวนั่งฟังอยู่คนเดียว
เขามีตัวสีฟ้า เออสีฟ้าตัวเขาเป็นสีฟ้าหรือเปล่าตัวนี้ชื่อว่า
ทองทอง
Yes.
ไม่ใช่ สีเขียว
สี green นั่งว่าดีๆเดี๋ยวพี่เก็บโอเค
ชั่วโมงการเรียนการสอนนะคะ
ปอแป๊บเดียว
ชื่อว่าฮอคฮอคเป็นฮีโร่ทรงพลังที่แข็งแกร่งที่สุดในทีม
ครับ เออตบมือไปไหนอะครับ ส่งดาวให้หนึ่งพันดวงขอบคุณนะครับ อ่าไอมา หนูจะไปไหนลูก อู้คุณอุไรเตขอบคุณค่ะ
เมื่อที่ใด เขาหมุนค้อนที่เป็นอาวุธประจำกายเขาเขาก็จะสามารถ อ่านด้วยกันได้ไหม Sit down sit down sit down sit here เหาะขึ้นไปในอากาศได้อย่างรวดเร็ว จะอ่านของแปลกด้วยกันเหรอคะ
เขาบอกใช่ไหมเขาบอกให้ไปอ่านพี่ใส่ลุงจะอ่านเรื่องนี้ให้ฟังแล้วนะ
ไอวามาเร็ว
Sit here sit here โอเคอ่านอ่าน เออ ใครอ่ะ
ไอวาไป
ไปไปไป ไปสิไปสิไปสิ ไหนใคร ป้าป่าเหรอ อันนี้
ไหนมามีไหนมา
ดูจิ้งจก
หนูก็ไปเอาอันที่หนูอยาก
โอ้ <coughs> เราได้ Star Party แล้วมามี มามีอ๋อไหนพิธี เออนี่พิธี พิธีไหนไหนอัญญา เออคนนี้อัญญา
เนี่ยเดี๋ยวนี้ กรี๊ดจ้าเลยเรา โอ้ย โอ้โออะไรคะ
เน้น
ไม่ตายแล้วเดี๋ยวนี้กรี๊ดกร๊าดไปเลยเดี๋ยวนี้มันกรี๊ดกร๊าดกันว่ะ โอ้โอเลย
โอเค
ของพี่หรือเปล่า
อุ้มหน่อย
ไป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 
ไม่กรี๊ดสิลูก
ทำไมคะ มันหนักมันตอนใส่
คุณสุภัตราส่งมาห้าสิบ
อะไรกันนะ
อ่ะพ่ออุ้ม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 อ่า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 น้ำผมด้วยขอบคุณนะคะ เดี๋ยวครับ
อุ้ย
เอ้า
เอาไม่ได้สิเดี๋ยวสิลูก
แต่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 อ่ะเต้นหน่อยเต้นหน่อยไอ้วา
ไม่have too many เมื่อกี้สิ อ่ะนี่นี่นี่อ่ะแล้วบอกให้ อุ้ย เย่อะ เย่อะเลยอ่ะอัญญามา อึ๊บ อัญญา อึ๊บอ่ะ โอเค อ่ะเย่
แม่คนนี้คือใคร ป้าปลา
มาเอาสิเอากับพ่อเนี่ย
น้องพีมาอยู่กับพ่อไหม
มีเอากับพ่อ ทำไม
ขอบคุณค่ะยัง
เน้นๆก่อนนี่ของไอวานี้
เดี๋ยวพ่อพ่อก่อนเดี๋ยวพ่อ
ครับ and Alice
พ่อพ่อเดี๋ยวพ่อพ่อก่อน มามีได้มามีก่อน มามี
ขอบคุณนะคะคุณไอเต้ส่งมาอีกพันดวง ขอบคุณค่ะ เก่ง เก่งค่ะ ป่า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 ไปไปกิน We made it already อ้าวไปไหนอะลูก เออรู้จักเปรียบเทียบนะ เดี๋ยวนี้ <coughs> เก่งนะจ้ะ Send us one thousand two hundred star thank you นะเรา
น้องพีนั่ง
โอเคโอเคพี่หรอ
ที่ไหนคะ
ไหนจิ้งจกไหนชี้ซิให้พ่อดูหนูอ่านพี่เห็นหนูอ่าน
น้องพีนั่ง
โอเค
ฮะ
เขาเขาแกล้งนี่ทำจิ้งจกโดนกัด
อ๋อแอะ
ก็เลยจะไปจะไปดูโอเคค่ะ sit down ไหม sit down
เอ้าชุดดาวอย่างนี้เลยคนไหนพี่ทีอยู่ไหนพี่ทีอยู่ไหนอ่าคนไหนไอวาคนไหนไอวา นี่เลย
อ่ะมาอย่างนี้ก็ได้
อ่าอ่าอ่ามา
โอ้ไหนจิ้งจกกัดแล้วเจ็บ
ไหนไหนคนไหนพี่ที อัญญา
อัญญาเนี่ย sit here ค่ะ sit here That's right
เหรอ
เก่งมากฝนตกฟ้าผ่าน้องจ๋า
Bye โอเค มามามา
อันนี้พี่สายลุงมา
แล้วนกอะคะ นกอยู่ไหนในนี้ มีนกอยู่ตัว
นะมาหานะ
ใครหนอรักน้องปกป้องดูแลชวนเล่น
พี่สายลุงยูทูบเบอร์ ไม่ใช่ยูทูบเบอร์สิ
อย่ากลัวพี่อยู่ข้างตัวลูบหัวร้องกล่อม เอ๋ยังไงคะเอ๋
เดี๋ยวจะเป็น TikToker
ชวนเล่นเย้าแหย่
มีงานอะไรก็ติดต่อไปได้นะครับ
เอ๋เอ๋
เอเอยังไงเอเอไหนรูปหัวรูปหัวทำไงลูก
ใครคะ